คุณทีมคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ คือ น้องชายคุณมาหาอีกแล้ว เขาจะมาขอยืมเงินคุณอีกแล้วหรือเปล่าคะ คือถ้าเขามาขอยืมอีก ครั้งนี้คุณอย่าให้เขายืมเลยนะคะ คือ ฉันเป็นห่วงจริงๆนะคะ ถ้าบริษัทของคุณขาดเงินหมุนเวียนไป มันอาจล้มละลายได้เลยนะคะ โปรเจกต์ครั้งนี้มันสำคัญมากนะคะ
อืม ผมเข้าใจละ เดี๋ยวคุณตามผมมานะ
ค่ะ
ต่อกับเจมส์วันนี้ว่างเหรอถึงมาหาพี่ได้
พี่ทีมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ทีม
อืมนั่งก่อนเถอะ แล้ววันนี้มีอะไรหรือเปล่าถึงมาหาพี่อ่ะ
<sighs> ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่าพี่ทีม พี่ไม่ได้กลับบ้านมาปีหนึ่งแล้วนะ แม่เขาเป็นห่วงก็เลยให้ผมกับตองเนี่ยมาหาพี่
พอดีว่าช่วงนี้งานพี่ยุ่งๆอ่ะพี่ทำงานตั้งแต่เช้าจนหลดค่ำเลยแล้วก็ช่วงเทศกาลเนี่ยพี่ก็ต้องคุยเรื่องโครงการต่างๆ พี่ไม่ค่อยมีเวลาได้พักเลยนะก็เลยไม่ได้กลับบ้านนะ แล้วพ่อแม่เป็นไงบ้างอ่ะ
พ่อแม่ก็สบายดีครับพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่ว่า วันนี้ที่มาเนี่ย ผมว่าจะมาขอยืมเงินพี่สักหน่อยอะครับ พี่สะดวกหรือเปล่า ติดตรงไหนไหม
ช่วงนี้พี่คง ให้เงินยืมไม่ได้จริงๆนะ พอดีว่า ตอนนี้พี่มีโปรเจกต์เยอะมากๆเลยอะ ช่วงนี้เงินพี่ขาดจริงๆอะ แต่ว่า เพื่อนพี่ให้ของมาแต่พี่ยังไม่ค่อยชอบอะเดี๋ยวพวกแกเอาไปนะ
พี่ทีม เพื่อนพี่เขาให้พี่ทีมนี่ พี่จะให้ผมทำไมไม่ต้องหรอก
นี่ แกเอาไปเถอะนะ
นี่ ที่พี่ทำแบบนี้เนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิด ข้างในมีเงินใช่ไหม
คุณทีม เงินก้อนนั้นน่ะมันสำคัญมากนะคะ มันเป็นเงินที่คุณจะต้องเอาไปจ่ายให้พนักงานนะเพื่อให้พนักงานเขาทำงานให้คุณต่ออ่ะ แล้วนี่คุณขายรถทั้งหมดของคุณไปหมดแล้วอ่ะเพื่อมีเงินก้อนนี้มา คุณจะเอาให้เขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่คุณมาย เขาเป็นน้องผมนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ช่วยเขาหรอก
แต่คุณทีมลองคิดบ้างสิคะว่าวันที่คุณเดือดร้อนเนี่ย พวกเขาเคยช่วยคุณได้ไหม
คุณมาย นี่คุณล้ำเส้นมากเกินไปแล้วนะครับ
ขอโทษค่ะ ฉันก็เป็นห่วงคุณนี่คะ
พี่ทีม พี่ไม่ต้องโกหกผมหรอกนะ ผมเนี่ยถามพนักงานของพี่มาหมดแล้ว ตอนนี้พี่กำลังมีปัญหาใช่ไหม พี่มีปัญหาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ทำไมพี่ถึงไม่เคยบอกผม บอกตอง หรือบอกแม่บ้างล่ะ ทำไมพี่ชอบเก็บไว้คนเดียว
ก็ พี่ไม่อยากเอาเรื่องที่เครียดเนี่ย ไปบอกพวกแกสองคนนะสิ
พี่ทีม ผมจะสารภาพก็ได้ วันนี้ที่พวกเรามาเนี่ย จริงๆพวกเราไม่ได้มาขอยืมเงินหรอกนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ย เอาเงินมาให้พี่ต่างหาก
ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็ช่วยเราสองคนมาเยอะนะคะ แล้วล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่ยังเอาเงินมาให้เราสองคนไปลงทุนเลย แล้วเราก็เอาเงินเนี้ย ไปทำกำไรมาได้เยอะด้วย นี่ค่ะ ในบัตรนี้เนี่ยคือเงินเก็บของเราสองคน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าพี่เอาไปก่อนนะคะ
พี่ทีม ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมรู้ตัวเองนะ ว่าพวกเราเนี่ยทำให้พี่ต้องเดือดร้อนมากมายขนาดไหน แต่ว่า ครอบครัวเนี่ย ควรจะพึ่งพากัน ในวันที่ลำบาก ใช่ไหมครับพี่
พี่ขอบคุณเจมส์และก็ตองมากนะ
ส่วนฉัน ขอโทษค่ะคุณเจมส์ ขอโทษนะคะคุณตอง ที่เข้าใจทั้งสองคนผิด แล้วก็เสียมารยาทไปเมื่อกี้นี้ ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเข้าใจ คุณเองก็ทำงานกับพี่ทีมมาตั้งนาน คุณก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาค่ะ
ยังไงเนี่ย หลังจากนี้เรื่องทำงานผมขอฝากพี่ทีมด้วยนะ พี่ทีม ผมคิดว่าแม่เขาคงอยากคุยกับพี่อะ ฮัลโหลครับแม่ แม่ ผมอยู่ที่บริษัทพี่ทีมอยู่นะ นี่ไง
เราลูกไหนเจมส์ให้แม่คุยกับพี่ทีมหน่อยสิลูก
ได้ครับแม่ พี่ทีม แม่เขาอยากคุยกับพี่อะ
ไหน สวัสดีครับแม่
อ่ะทีมลูกทีมไม่ได้กลับมาหาแม่ต้อง1 ปีเลยนะลูกแม่คิดถึงทีมมากนะและแม่ก็รู้สึกแปลกๆตอนเนี้ยบริษัทของทีมมีปัญหาเหรอลูก
ใช่ครับแม่ ตอนนี้ก็มีปัญหาจริงๆนะครับ แต่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมต้องผ่านไปได้แน่นอน แล้วบริษัทของผมเนี่ยจะกลับมาเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับแม่
ทีมงั้นแม่ก็ขอให้ทีมทำสำเร็จนะลูกและปีเนี้ยแม่ก็อายุ56แล้วนะ แม่ เจอทีมไม่ถึง10 ครั้งเลยนะลูกแม่คิดถึงทีมมากนะ
แม่ครับ ตอนนี้ทีมก็อยู่กับเจมส์กับตองนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปพร้อมกับน้องๆเลยนะครับ กลับไปหาแม่
จริงเหรอลูกทีมแม่ดีใจมากเลยนะลูกพวกลูกรีบกลับมาหาแม่เลยนะเดี๋ยวแม่จะเตรียมของโปรดของเจมส์และก็ของทีมให้นะลูก เออทีมและอย่าลืมชวนมายมาด้วยนะลูกแม่จะจิกก็เป็นลูกสะใภ้แม่อีกคนหนึ่ง
แม่ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย แค่นี้แหละครับ เจอกันที่บ้าน
ได้จ้ะแค่นี้นะ
เอา ไม่ เดี๋ยวคุณกลับบ้านกับผมนะ แม่เขาเป็นคนออกปากชวนเองอ่ะ ก็อยากให้ไปด้วย
ใช่ค่ะคุณทีม
พี่ทีม พี่อะชอบพูดว่าพี่เป็นพี่ชายของผม ควรจะต้องดูแลผม แต่ว่าพี่ลืมไปหรือเปล่า ว่าผมเองเนี่ยก็เป็นน้องชายของพี่ ตอนที่พี่มีความสุขเนี่ย พี่ก็แบ่งปันความสุขเต็มที่ แต่ตอนพี่มีปัญหาเนี่ยทำไมพี่ถึงไม่แบ่งปันให้พวกเราฟังบ้างเลย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เวลามีความทุกข์เนี่ย พี่ก็ควรแบ่งปันพวกเราบ้างสิ
อืม พี่ขอบคุณเจมส์และก็ตองมากนะ
มาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างลูกเดินทางกันมาเหนื่อยไหม
ไม่แน่หรอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิด
ที่หลังต้องเรียกแม่นะลูก
แม่ใจเย็นก่อนสิครับ
ใจเย็นๆอะไรล่ะแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้หลานสักทีเออเดี๋ยววันนี้อยู่กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะลูกแม่มีความสุขจริงๆเลย
เงินอาจสร้างบริษัทได้ แต่ครอบครัวเท่านั้น ที่สร้างหัวใจให้กลับมามีค่าอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ โหป้า บ้านป้านี่สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมมาวันเนี้ยครับ ผมจะมายืมเงินป้านิด10,000นะครับพอดีว่าผมไปกู้เงินเขาไว้แล้วก็ต้องคืนนะครับแต่ว่าป้านิดไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเงินเดือนออกเนี่ยผมคืนให้ป้านิดทันทีเลย
ได้จ้ะพอดีลูกสาวป้าให้เงินเดือนมาพอดีเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับป้า
ทีมลูกทีมต้องสัญญากับป้านะว่าทีมเอาเงินไปแล้วทีมจะต้องคืนให้ป้าป้าแก่แล้วอาจจะหลงหลงลืมลืมนะลูกงั้นเดี๋ยวทีมทำสัญญากันลืมให้ป้าหน่อยนะลูก
โอ้ยได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับป้างั้นเดี๋ยวป้าเอาสมุดกับปากกาให้ผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ป้าเลย
ได้จ้ะ
มา
อ่ะนี่สมุดนะ ทีมก็เขียนชื่อของทีมไป
ได้ครับ
เดี๋ยวป้าลงตัวเงินเอง
โอเค
โอเคจ้า
เรียบร้อยครับป้า
งั้นเดี๋ยวป้าลงยอดเงินให้นะ
โอเคครับ
นี่จ้ะเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่เงินจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอนับดูก่อนนะครับป้า
นับเลยลูก
อืม โอเคครับครบเรียบร้อยแต่ป้าครับพอดีว่าผมคอแห้งนะครับป้าช่วยเอาน้ำให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ
จะเอาน้ำชาหรือน้ำเปล่าล่ะลูก
เอาเป็นน้ำชาเลยกันครับ
โอเคจ้ะนั้นนั่งรออยู่ตรงนี้นะป้าไปเอามาให้
ครับ
ได้แล้วจ้ะ
เอ้ยป้าครับพอดีว่าผมมีธุระด่วนมากเลยผมต้องรีบไปครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับขอโทษด้วยนะครับป้า
เอ้าไหนบอกว่าหิวน้ำไงป้าก็เอามาให้แล้วไง
โทษด้วยครับป้า
โอ้จะรีบไปไหนของเขาเนี่ย
แม่คะ เราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ ถึงเวลาแล้ว
ดีเลยลูกไป
โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสวัสดีครับ วันนี้ผมเอาเงินมาคืนตามตกลงกันไว้นะครับ 1,000 บาท
เฮ้ย ทีม ยืมป้าไป10,000ไม่ใช่เหรอลูกอะถ้าทีมเงินยังไม่พออ่ะทีมก็ยังไม่ต้องคืนป้าก็ได้นะแต่มันไม่ใช่1,000นะลูก
ป้านิดผมยืมไปแค่ 1,000ไม่ใช่ 10,000นะครับ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ายืมไป10,000ไม่ใช่1,000นะ
โถป้านิด ป้านิดนี่น่าสงสารมากเลยนะครับป้านิดเคยบอกผมว่าป้านิดความจำไม่ค่อยดีหลงหลงลืมลืมป้านิดน่าจะลืมจำนวนเงินนะครับเนี่ย
แม่คะ แม่จำผิดหรือเปล่าคะ ลองนึกดูดีๆค่ะ
ไม่ใช่หรอกแม่จำไม่ผิดแน่นอนล่าสุดอะที่มาขอยืมเงินแม่ไป10,000ตอนที่ตองให้เงินแม่พอดีเลย อีกอย่างทีมยังทำสัญญาไว้ในสมุดแม่อยู่เลยถ้าตองไม่เชื่อแม่จะไปหยิบสมุดมาให้ดู
ตอง การที่ปานิดเขาความจำไม่ดีแบบเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะ อีกอย่างอ่ะพี่จะโกหกตองกับป้าเขาทำไมอ่ะเราเนี่ยเป็นญาติกันแท้ๆเลยนะตอง
อืม แม่เขาคงจำผิดอะค่ะพี่ทีม เอางี้ไหมคะไหนๆพี่ก็มาแล้วเราสองคนกำลังจะไปกินข้าวกันพอดีไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
นี่ไงตองลูก นี่ไง
ไหนเดี๋ยวผมดูให้ อ่ะเนี่ย มันก็เขียนไว้1,000นะครับป้านิดครับนี่ป้านิดกลับเอาเรื่องนี้มาทำลายความสัมพันธ์ญาติกันเลยเหรอครับป้านิด ตองลองดูเองแล้วกันนะ
แม่คะ นี่มันก็1,000จริงๆนี่คะ
ไหน มันเป็นไปได้ยังไงตอนนั้นน่ะแม่จำได้นะว่าเขียนไป10,000อีกอย่างจำนวนเงินน่ะต้องเป็นลายมือแม่ แต่นี่มันไม่ใช่ลายมือแม่นะนั่นเป็นลายมือของแม่ที่แม่เขียนลงไปเองเงินที่ตองให้แม่ทีมเอาไปหมดเลยนะลูก
แม่ให้พี่ทีมไปจริงๆใช่ไหมคะแม่แน่ใจนะคะว่าให้ไปเท่านั้นจริงๆอะ
แม่แน่ใจสิตอง
ป้าครับพอดีว่าผมคอแห้งอะครับป้าช่วยเอาน้ำให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ
นั้นนั่งรออยู่ตรงนี้นะป้าไปเอามาให้
ครับ
อ๋อแม่จำได้แล้วลูกตอนนั้นน่ะ ทีมบอกว่าหิวน้ำอยากกินน้ำชาแม่ก็เลยเข้าไปชงชาให้ทีมตอนแม่ออกมา ทีมกุลีกุจรวิ่งออกไปเลย แม่ยังคิดว่าคงจะมีธุระด่วนอะไรถึงรีบไป และแม่ก็คิดว่า ตอนนั้นแหละที่ทีมมันแอบเปลี่ยนสัญญา
ป้าครับ นี่ป้าคิดจะโกงผมนะครับ ผมยืมไป1,000 บาทผมก็จะคืนแค่1,000 บาทเท่านั้นน่ะ
อะไรกันคะเนี่ย แม่บอกว่าในสัญญาเนี่ยแม่เขียนเอาไว้เองตั้ง10,000ไม่ใช่เหรอคะ แล้วพี่บอกว่ายืมไป1,000คืออะไรอะคะ จริงๆตองคิดนะคะเนี่ยว่าเราจะไว้ใจกันได้ พี่ทีม คนที่เขาให้พี่ยืมเงินเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณมีพระคุณกับพี่นะคะแต่พี่ตอบแทนบุญคุณเขาแบบนี้เหรอ
ตองอย่ามาใส่ร้ายพี่ได้ไหมอะหลักฐานมันก็เขียนไว้อยู่ว่าคือ1,000 บาทอะอ่านกันไม่ออกหรือไงอะว่าพี่ยืมไปแค่1,000
ก็ป้าให้ทีมยืมไป10,000ไม่ใช่1,000เราต้องสองคนน่ะรู้ดี
งั้นเอางี้ไหมคะ เราดูกล้องวงจรปิดกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันแบบนี้
มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอวะ เฮ้ย หรือมันอาจจะหลอกเราเฮ้ย เอาก็เอาเปิดก็เปิดเปิดมาเลย
ได้ค่ะ พี่พูดเองนะคะ นี่ไงคะ พี่เอาเงินแม่ไป10,000จริงๆด้วยอะแล้วพี่ก็เป็นคนฉีกสัญญาที่ทิ้งเองอะ
แล้วไงอ่ะ จะเอาผิดอะไรฉันได้ไอ้สัญญาต้นฉบับ10,000เนี่ยมันก็ถูกฉีกไปแล้วแล้วมันก็หายไปแล้วตอนนี้ฉันคืนแค่1,000การที่ฉันมาคืนเงินเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้วไปละ
เดี๋ยวค่ะ พี่คิดว่าตองเนี่ยทำอะไรพี่ไม่ได้เหรอคะ แม่ตองเขาอุตส่าห์ให้พี่ยืมเงินโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยสักบาทเลยอะแต่พี่ทำกับเขาแบบนี้เหรอคะ พี่คอยดูนะตองจะเอาเรื่องพี่ถึงที่สุดเลยหลักฐานที่ตองมีเนี่ยตองจะเอาไปแจ้งความด้วยแล้วตองจะบอกแม่พี่แล้วก็พี่สาวพี่ด้วย
นี่ ห้ามเอาเรื่องเนี้ยไปบอกแม่กับพี่สาวฉันเด็ดขาดเลยนะ
ถ้าไม่อยากให้บอกเนี่ยก็คืนเงินแม่ตองมาให้ครบสิคะ
ก็ได้ คืนก็คืนแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่คืนแต่ว่าหามาคืนให้แน่นอนแต่ ห้ามแจ้งความเด็ดขาดนะ ไปแล้ว ขี้งก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ตองเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องคืนแน่นอนเดี๋ยวตองจะให้พี่ไม้จัดการ
เฮ้ยน้องเวนแกรีบขอโทษป้านิดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะแกไปยืมเงินป้านิดเขาแล้วก็ไปโกงเขาแบบนั้นได้ยังไงฮะ
โอ๊ย โอ๊ยผมขอโทษแล้วขอโทษแล้วพี่ปล่อยผมเถอะโอ๊ย
แกฟังฉันไว้ให้ดีๆนะต่อไปนี้นะฉันจะไม่ให้เงินแกใช้แล้วแกต้องหาเงินเองเลยเข้าใจไหม
โทษครับ
เฮ้ย ขอโทษนะคะป้านิด พี่ขอโทษนะตอง เฮ้ย
คนที่มีพระคุณเราควรตอบแทนด้วยความจริงใจไม่ใช่โกงเขา
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
มันเก็บไว้ไหนของมันวะเนี่ยโอ้ยเจมส์เจมส์เจอไหมลูก
ไม่เจอเลยครับแม่ เจอแล้วครับแม่
เยอะไหมลูกเยอะไหม
น่าจะเกือบแสนได้ครับแม่ แม่ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่พี่ทีมจะกลับมา
ไปลูกไปรีบไปเลย
ไม่ต้อง นี่มันอะไรอ่ะ ประตูก็ไม่ได้ล็อกแล้ว ทำไมบ้านเป็นแบบนี้อ่ะ เละไปหมดเลยอ่ะตอง
นั่นน่ะสิคะ ก่อนที่ตองจะออกจากบ้านไปหาพี่ที่โรงพยาบาลอ่ะตองก็เก็บกวาดบ้านแล้วก็ทุกอย่างมันก็ปกติดีนะคะแล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ หรือว่า จะมีโจรหรือเปล่าคะ
งั้นตองรอนี่นะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูของบนก่อน นี่ เจมส์กับป้ามาทำอะไรครับ
ทีมหลานรักของป้ากลับมาแล้วเหรอลูก
พี่ทีมสวัสดีครับ
แล้วนี่มาทำอะไรกันครับไม่เห็นบอกผมเลย
ทำไมล่ะฉันมาบ้านแกทำไมต้องบอกด้วยแกก็บอกฉันเองไม่ใช่เหรอบ้านแกก็เหมือนบ้านฉันฉันก็แค่มาเที่ยวเล่นแค่นั้นเอง
แค่มาเที่ยวเล่น แล้วทำไมบ้านมาถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ ก่อนตองจะออกไปบ้านยังปกติดีอยู่เลย
อะไรกันตอนผมกับแม่เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วพี่ทีมพี่ดูเมียพี่ดิไม่ได้เรื่องเลยอยู่บ้านยังไงให้บ้านรกขนาดนี้
แกอย่ามาพูดจาเลยเธอนะเจมส์ ฉันอยู่กับตองมานาน ฉันรู้ว่าตองเป็นยังไง ถึงเขาจะท้องเนี่ยแต่เขาไม่มีทางปล่อยให้บ้านรกแบบนี้แน่นอนนะ ป้าครับ ป้าพูดความจริงมาดีกว่าว่ามาทำอะไรแล้วซ่อนอะไรไว้ข้างหลังครับ
อะ ซ่อนอะไรฉันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้สักหน่อย
ใช่จะซ่อนอะไรพวกเราไม่ได้เอาอะไรไปเลย
จะบอกผมมาดีๆ หรือให้ผมเดินไปดูเองครับผมเตือนแล้วนะครับ
เออเออ ฉันแค่จะมาขอเงินพวกแกหน่อยพอดีแต่เจมอ่ะมันจะพาครอบครัวมันไปเที่ยวมันต้องใช้เงินเยอะฉันก็แค่จะมาเอาเงินของแกก็แค่นั้นเอง
ใช่เงินแค่นี้เนี่ยผมขอหน่อยแล้วกัน
จะพูดว่าแค่นี้เหรอ เงินเป็นแสนอันเนี้ยแกรู้ไหม ว่ามันคือเงินเก็บของฉันทั้งหมดเลยนะ
ทีมแกจะมาขึ้นเสียงทำไมเดี๋ยวเงินแกก็หาใหม่ได้ฉันขอหน่อยไม่ได้หรือไง
ขอแล้วครับ ป้าขอผมตอนไหนอะ นี่ป้าแอบเข้ามาในบ้านผม โอเคผมใจดีเองครับที่ผมให้กุญแจป้าไป แล้วบอกป้าว่า บ้านเนี้ยมันก็เหมือนบ้านป้าแต่ผมไม่ได้หมายความว่า ให้ป้าแอบเข้ามาขโมยเงินแบบนี้นะครับ
นี่พี่ทีมพี่พูดแบบนี้ได้ยังไงแม่ผมไปขโมยอะไรแม่ผมไม่ได้ไปขโมยถึงเขาจะเหมือนขโมยแต่เขาไม่ได้เป็นคนขโมยพี่เห็นเหรอว่าแม่ผมไปหยิบมาพี่ก็ไม่เห็นซะหน่อยกล่าวหากันชัดๆเลย
มาหยิบของของคนอื่นไป โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย มันก็เรียกว่าขโมยนั่นแหละ ถึงจะไม่ได้เห็นตอนหยิบ แต่ก็นี่ไงหลักฐานก็คามืออยู่เนี่ย
นี่ตองแกหุบปากของแกไปเลยนะแกเองมันก็แค่คนนอกแกไม่มีสิทธิ์มาพูด
เขาไม่ใช่คนนอกครับ เขาเป็นภรรยาผม เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์แล้วแหกตาดูหน่อยนะครับว่าเขาท้องอยู่ แล้วพ่อผมเนี่ยก็นอนอยู่โรงพยาบาลรอการผ่าตัดไอ้เงินก้อนเนี้ย มันสำคัญกับครอบครัวผมมากนะครับ
ใช่ค่ะ เงินก้อนเนี้ยมันสำคัญกับเราสองคนมากนะคะ พวกเราต้องใช้เงินกันจริงๆค่ะป้า ป้ากับเจมส์จะมาเอาเงินเราสองคนไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
พ่อแกจะป่วยหรือเมียแกจะคลอดอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยฮะ
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าป้าจะเป็นคนแบบนี้ นั่นคือพ่อผมแล้วนี่ก็ลูกผม ผมถามป้าจริงๆครับ ป้ายังมีความเป็นคนอยู่บ้างไหม
จะอะไรนักหนาก็ได้ก็ได้ ไม่เอาก็ได้แต่ว่าเงินเนี้ย ผมขอยืมหน่อยละกัน
ยืมเหรอ ฉันไม่ให้ยืม
นี่แกมันอีกคนเนรคุณต่อแกเกิดมาแม่ของแกไม่มีน้ำนมแกมากินน้ำนมจากฉันแกไม่นึกถึงบุญคุณฉันเลยเหรอก็อีแค่เงินแค่เนี้ยให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
บุญคุณเหรอครับ ผมก็ตอบแทนบุญคุณป้าอยู่ไงครับ ผมดูแลป้าทุกอย่าง ซื้อของดีๆให้ป้าตลอด ผมให้กุญแจบ้านป้าเนี่ย แล้วผมก็คิดว่าป้าเนี่ยเป็นแม่ผมคนนึง แต่ดูสิ่งที่ป้าทำสิครับ ป้าไม่เห็นผมเป็นลูกเลยอย่าว่าแต่ลูกเลยครับ ให้มองว่าผมเป็นหลานเนี่ยป้ายังคงไม่มองแบบนั้นเลย
ป้าคะ ทีมเขารักป้ามากเลยนะคะ ตองไม่คิดเลยอะว่าป้าจะคิดแล้วก็จะทำกับเขาแบบนี้ ป้าแอบเข้ามาในบ้านมาขโมยเงินเราไปยังไม่พอนี่ยังพูดจาไม่สนใจใยดีความรู้สึกเขาแบบนี้อีก เป็นใครเนี่ยใครก็รับไม่ได้หรอกค่ะป้า
เอาเงินผมมาครับ แล้วก็รีบออกไปได้แล้ว
นี่ แกจะมาไล่ฉันอีกเหรอเงินแกก็เอาไปแล้วแกก็ไม่ได้ให้เงินฉันเลย
จะว่าผมว่าอกตัญญู หรือว่าอะไรก็เชิญเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำดีที่สุดแล้ว แล้วเอากุญแจบ้านผมคืนมาด้วยครับแล้วก็รีบออกไปได้แล้ว
นี่ทีมแกจะไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยเหรอ
แค่นี้เนี่ย ถือว่าผมใจดีมากแล้วนะครับ รีบออกไปก่อนที่ผมมาแจ้งตำรวจ เพราะว่าในห้องนอนเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดนะครับผมมีหลักฐานเอาผิดทุกอย่าง
ก็ได้ก็ได้แม่เรารีบไปกันดีกว่าผมไม่อยากติดคุก
ที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพราะแกทั้งนั้นเลยไอ้ลูกโง่ไปสิไป
ไม่เป็นไรนะคะพี่ทีม ตองเข้าใจว่าพี่เสียใจ แต่อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะคะตองจะอยู่ข้างๆพี่เอง
ขอบคุณนะตอง แต่ พี่ไม่เป็นไรหรอก ตองไปนั่งพักเถอะเดี๋ยวพี่จะเก็บบ้านก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะช่วยกันก็ได้
โอเคจ้ะ บุญคุณ ยิ่งเรียกร้องยิ่งไม่มีใครอยากตอบแทน